ทุกกำแพงมีเรื่องราวที่รอการบอกเล่า สตรีทอาร์ตเพื่อชุมชนจึงเป็นมากกว่างานศิลปะ แต่เป็นแกลเลอรี่กลางแจ้งที่บอกเล่าเรื่องราว ตัวตน และชีวิตของผู้คนในพื้นที่ ชุมชนเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยวิถีชีวิตที่แสนจะเรียบง่าย แต่ผสมผสานไปด้วยความอบอุ่นของคนในชุมชน ที่นี่คือ ชุมชนวัดรวก ตั้งอยู่ในซอยจรัญ ห้าสิบเจ็ด แขวงบางบำหรุ เขตบางพลัด จังหวัดกรุงเทพมหานคร คอนเซปต์ของการวาดภาพครั้งนี้ พวกเราตั้งใจจะใส่เอกลักษณ์ของชุมชนเข้าไป จึงอาศัย first impression ของการได้มาที่นี่เป็นครั้งแรก เป็น inspire เข้าไปในภาพ สิ่งแรกที่พวกเราพบคือ วัดรวกบางบำหรุ ชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่า วัดรวก มาจากการที่สมัยก่อน บริเวณแถวนี้มีไม้รวกขึ้นอยู่รอบๆ ส่วนคำว่าบางบำหรุ มาจากที่ตั้ง ที่ตั้งอยู่ในละแวกบางบำหรุ ประกอบกับมีวัดที่ชื่อคล้ายกัน ตั้งอยู่แขวงบางขุนศรี จึงเรียกวัดนี้ว่า วัดรวกบางบำหรุ เพื่อให้มีชื่อแตกต่างกัน ส่วนสถาปัตยกรรมของตัวอาคารยังคงความสวยสดงดงาม แม้จะทรุดโทรมตามกาลเวลาไปบ้าง แต่ร่องรอยของการสร้างยังคงเสน่ห์ตามแบบสถาปัตยกรรมไทยเอาไว้อยู่ และนอกจากนี้ภายในตัววัดยังมีลานกว้างสำหรับทำกิจกรรม พื้นที่ดังกล่าวจึงถูกปรับเปลี่ยนเป็นตลาดนัดตอนเย็นในทุกๆวันจันทร์และวันพฤหัสของสัปดาห์ พวกเราจึงใส่เอกลักษณ์ดังกล่าวนี้เข้าไปในภาพด้วย และอย่างสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้ คือพวกเรากลุ่มนักศึกษาจากคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร ตัวละครมาสคอตนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสื่อถึงการมาเยี่ยมเยียน เรียนรู้วิถีชีวิต และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนของพวกเรา นี่แหละค่ะ ชุมชนวัดรวก พื้นที่เล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยเรื่องราว ความสัมพันธ์ และอัตลักษณ์ที่งดงาม ที่พวกเราอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้
ค่ะคำถามแรกนะคะก็คืออยากจะถามป้าวันว่าก่อนที่ทางเราเนี่ยจะได้เข้าเข้าไปทำการเพ้นท์กำแพงนะคะตัวป้าวันเองรู้สึกอย่างไรกับบรรยากาศบริเวณนั้นเหรอคะ
ค่ะ เอาจริงๆเลยก็ไม่ชอบอะค่ะเพราะว่ามันจะมีเด็กวัยรุ่นเขามาแบบบันทึกชื่อเขาไว้อะแต่ตอนนี้ว่าเราก็ไม่มีงบที่เราจะมาทำเองอย่างเงี้ยค่ะก็เดินไปก็ขุ่นมัวตลอด
อ่า
แต่ก็ต้องจำใจ <chuckles>
อ่าแล้วหลังจากที่ทางเราเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไป paint กำแพงเนี่ยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะ
มาเปลี่ยนค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่ป้าคนเดียวนะ ชาวบ้านละแวกนี้ที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ชมตลอด
ขอบคุณค่ะแล้วเอ่อ จากความรู้สึกของป้าวันนะคะการทำ street art นี้เนี่ยทำให้บรรยากาศในชุมชนดีขึ้นบ้างไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเลย เด็กเขาก็มีความรู้สึกเหมือนว่าซึมซับอะ เพราะว่าหนูมีทั้งวัด ทั้งพระ ทั้งสัตว์ ทั้งคน แม่ค้า อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในตรงนั้นหมดเลยอะ เด็กเขาก็มาดูนะคะ เด็กนักเรียนที่เขาเดินผ่าน ค่ะผู้ใหญ่เขาก็โอเค
อืม
ทุกคนแบบชอบหมด แล้วส่วนตัวป้าวันก็เต็มร้อยเลยค่ะ